เทศบาลเมืองศิลาค่ะได้มีการไปจัดงานนะคะไถกลบตอซังทั้งตำบลนะคะหลังจากที่มีการเปิดแคมเปญปีแรกเกษตรกรสมัครใจเข้าร่วมโครงการกว่า 2,000 ไร่ค่ะก็เล็งขยายพื้นที่ตำบลข้างเคียงนะคะคืนอากาศบริสุทธิ์แก้ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 อย่างยั่งยืนค่ะ ที่บ้านศิลาหมู่ที่ 1 ค่ะอยู่บริเวณริมถนนเลี่ยงเมืองสายขอนแก่นกาฬสินธุ์ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนายสิริวัฒน์สิริพานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานเปิดโครงการเฝ้าระวังและป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพจากมลพิษทางอากาศประจำปี 2567 ซึ่งเทศบาลศิลาค่ะร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนได้กำหนดจัดขึ้นเพื่อรณรงค์ให้เกษตรกรในพื้นที่นั้นได้ไถกลบตอซังข้าวแล้วก็ใช้น้ำจุลินทรีย์ในการย่อยสลายซังข้าวแทนการเผาท่ามกลางความสนใจจากเกษตรกรในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะ ทางด้านนายภัยรัตน์ทวีวานายกเทศมนตรีเมืองศิลานะคะบอกว่าการไถกลบตอซังข้าวนั้นเป็นนโยบายที่รัฐบาลและก็จังหวัดได้เดินหน้ารณรงค์ให้เกษตรกรทุกพื้นที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งพื้นที่ตำบลศิลานั้นขณะนี้ก็เข้าสู่ช่วงของการทำนาปลังหลังจากที่สิ้นสุดการเก็บเกี่ยวในช่วงนาปีแล้วดังนั้นนะคะการรณรงค์ด้วยการประสานความร่วมมือร่วมกันระหว่างกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนอสมและก็เกษตรกรนั้นให้หันมาให้ความสำคัญกับมลพิษและก็มลภาวะที่จะเกิดขึ้นจากการเผาโดยเฉพาะปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 และก็ปัญหาควันไฟที่ขณะนี้ค่ะเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ดังนั้นนะคะจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่คนศิลานั้นจะร่วมมือกันในการที่จะไถกลบตอซังข้าวกันให้มากที่สุดโดยเทศบาลศิลาค่ะก็ได้ให้การสนับสนุนกันแบบคนละครึ่งนั่นเองค่ะ
นายภัยรัตน์กล่าวด้วยนะครับว่าสำหรับการทำความเข้าใจกับเกษตรกรซึ่งเดิมคาดการณ์ว่าเกษตรกรจะเข้าร่วมโครงการกับทางเทศบาลในปีนี้ประมาณ 1,000 ไร่จากพื้นที่นาข้าวทั้งตำบล 8,000 ไร่แต่มีการเปิดรับสมัครเข้าร่วมโครงการนะครับพบว่ามีเกษตรกรให้ความสนใจสมัครเข้าร่วมโครงการกว่า 2,000 ไร่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริงของคนศิลาที่จะร่วมด้วยช่วยกันแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กและปัญหามลพิษทางอากาศเพราะว่าศิลาเป็นเขตชุมชนติดเมืองหากไม่มีการเผาก็จะช่วยสร้างอากาศที่บริสุทธิ์ให้กับคนในชุมชนได้อย่างยั่งยืนอีกด้วยครับ
คือการ แสดงออกซึ่งความจริงจังของเทศบาลนะครับที่รณรงค์กับพี่น้องเกษตรกรกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนแล้วก็อสมเนี่ยเรา ได้ลงเหมือนเคาะประตูบ้านชวนพี่น้องเกษตรกร แบบจริงจังแล้วก็ให้เขารู้ปัญหาว่าทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไป ปัญหาพี่น้องสุขภาพด้านสุขภาพเป็นปัญหาใหญ่ เราก็ช่วยกันบอกว่า เราสิ่งหนึ่งที่เทศบาลทำก็คือเราช่วยกัน ช่วยชาวเกษตรกรเนี่ยด้วยการช่วยค่าน้ำมันในการเขาไถครั้งนี้ด้วยเขาก็เกิดความ กระตุ้นขึ้นมาว่าเอา ทุกอย่างช่วยกันเทศบาลก็ช่วยเรา เราก็ช่วยชาวบ้าน มันก็เลยเกิดเป็นโครงการ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรให้ความสนใจมาก